สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเสี่ยจอมแม็คโครสายเขียวนะคะ โอ้ลม วันนี้มาอยู่กับรุ่นแปด ของพี่ช้างนะคะ เราจะให้ดูถังน้ำมัน ตัวดูดน้ำมัน ตัวดูดน้ำมันเราใส่เองนะคะ ตัวนี้ เพราะรุ่นแปดไม่มีเครื่องดูดมาให้ อันนี้เราใส่เอง มองเห็นไหม มองไม่เห็น ฝั่งนู้นกัน นี่นะคะ สายมันก็จะดูด ต่อไปแบบนี้ ไปกลับขึ้น เห็นไหมเบิ้งสายซื่อๆลมแรงแรงอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเข็นเที่ยว แล้วก็ทำชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราเอามาติดเองนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเอาน้ำมันใส่บุ้งกีแล้วก็ใส่สายยาง จะต้องมีคนอยู่ข้างล่างคนหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างบนคนหนึ่งนะคะ เพื่อดู เดี๋ยวน้ำมันล้น วันนี้กะเปลี่ยนแขวน้ำ แขวเบิด แขวเบิด เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน อันนี้ก็เป็นบ่อที่เราจะเอาดินนะคะ สิบล้อสองคัน ดำได้ปลาหรือเปล่าโอ้ได้อยู่ได้กับข้าวปลาช่อน ปลาช่อนกับปลาหมอ อันนี้เป็นรุ่นแปดของพี่ช้าง โกเบ เอส เค สองร้อย Super XM เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน จะกระบ่นอะไรกันเราสองคนดิ แค่วเบิดแล้ว ดูรถส่งน้ำมันเรา ไม่ต้องล้าง ล้างได้ก็คือเก่า หลายหมดรถ
แต่ทำไมเรามาเมื่อไหร่ อยู่ก็ตามของเรา
หลัง
ไม่ไหวมันไม่ช่างอ๋อยังไม่ทันเสร็จเนาะ ยังยังไม่เสร็จ
เอาแต่แขนมาก่อน <laughs> พาไปดูข้างบน ไม่ขึ้นหรอกขึ้นไม่ได้ ติดพุง นี่นะคะ ถ้า ถ้าเราไม่ได้ติดเครื่องดูด เครื่องปั๊ม ปั๊มดูด เออ มันก็จะ ทำไอ้นี่แหละ เอาน้ำมันใส่บนนี้แล้วก็ เอาสายไปนู่น
เดี๋ยวยกได้
แต่อันนี้เราก็
เดี๋ยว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 
ติดเครื่องปั๊มดูดมานานแล้ว แล้วก็ มันก็เลยสะดวก ขึ้นมา นิดนึง แต่ก็ต้องมีคนมาคอยดู เผื่อมันล้น บางทีก็ มันก็จะไหลลงข้างล่าง คันนี้กี่ปีนะ เกือบสี่ปีเนาะ ใช่ไหม คันนี้เกือบสี่ปีแล้วนะคะ
ปีที่สี่นี่
เนี่ย เข้า เข้าปีที่สี่ สภาพยัง ใหม่อยู่เลยนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแปด
อ้าวอ้าวอ้าว
Super XM นะคะ เดี๋ยวพามาดูตูด ดูตูดรถนะ
ดีเต็มถังพอดี
อันนี้ก็
เนี่ยแค่คอเนี่ยพอดี
โคลนนิดหน่อย เนี่ย รุ่นแปดสี่ปี รถใช้งาน สภาพสุดยอด สภาพคือดีมากนะคะ
เสียดำยังไงเสียดำไหน ขาดำ
ยังไม่เคยทำสีนะ เนี่ย
ทำไมโอ้เสียดำเสียดำ
ตั้งแต่ออกมาก็ยังไม่เคยทำสีนะคะ บอกเลย นี่
เราเก็บ
มีแค่ลายขีดข่วนนิดหน่อย เท่านั้นเองนะคะ สภาพรถสี่ปีจะ เข้าปีที่สี่ เดี๋ยวไปแอบดูข้าง ม่ก่อน
เอาไปเอาไปไหนก่อน เรา
เปลี่ยนแก้ว
ถือไปมันน้ำเลย ไม่รู้ เอาไหน
โอ้ เป็นระเบียบเรียบร้อย ฝุ่นไม่มีเลยอะ ฝุ่นไม่มีเลยนะ โอ้สุดยอด
ทำนี่เดี๋ยวจะตัดเที่ยวนี่ นั่นเองไอ้นี่ก็ตัดเที่ยว เนี่ยหวานเนี่ยทำ แต่เป็นครั้งน่ะเจ้าของมันลงตรงไหน เนี่ยปิดฝา มาด้านนี้ก่อน มาด้านนี้ก่อน
สีมันก็จะซีดตามกาลเวลานิดนึงนะคะ แต่ว่ารอยขีดข่วนนี่คือ น้อยมาก นี่รถจะ เข้าปีที่สี่แล้วนะ เหมือนเดิม รถสิบล้อทีมงานเรานะคะ คันนี้ถ้าจะเห็นพี่ช้างอยู่ตรงไหนก็จะเจอคันนี้ ทุกรอบนะคะ ถ้าเข็นเที่ยว เดี๋ยวก็ เปลี่ยนแค้ว เป็นแค้วแมคโคร ดูดิน ดินลูกรังดีแท้ อ่าฝุ่น อันนี้ไม่รู้ว่าทำ ทำชั่วโมงหรือทำเที่ยวก่อน ทำเที่ยวก่อนนะวะนี่ เมื่อกี้แกบอกว่ามีงานชั่วทำชั่วโมงด้วยแล้วก็ทำเที่ยวด้วย อืม หิน ฝุ่นมาหาควายบ่นี่ ฝุ่น อ่ะมาไม่ถึงหรอก โอ้ยลม เดี๋ยวไปฝั่งนู้น ฝุ่น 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 อันนี้กัดแคว บริษัทเอามาให้ห้ากล่อง ห้าชุด มองอะไร อันนี้เขาทำชั่วโมงก่อนนะ
วิ่งเข้าเลยไหมให้รับเงิน วิ่งเข้ามาเลย
ดูทำนั่งด้วย สภาพรถ เข้าปีที่สี่นะคะ สี่ปี รถใช้งาน
ไปตั้งมาซื้อถังหน่อยนะ อย่างหน่อย โจเรื่องมันไม่ได้ไปบอก เดี๋ยวนะแต่ ยอมมา
ดินมันตักง่าย
ไม่ว่าอันสูงก็ทำขึ้นสูงนะครับ
วันนี้ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนดอกแคล
ต่ำแค่อย่างนั้น
ใช้อันเดิมไปก่อน
เดี๋ยวทับน้ำทับบ่อ
มันยังใช้งานได้อยู่
คือเราจะเอาแดนมีการทำระดับแก๊สเสมอแก๊สก็เสมอแก๊สครึ่งแก๊สก็ครึ่งแก๊สไป การนี่มึงทำนี่มึงติดกันผมกว่าแก๊ส ตามอย่าง จะลบมันออกตาเนาะ
เด็กปั้นเท่าแก่
เป็นเป็นรถเสียได้เกิด
เด็กปั้น เด็กปั้น
เราคือขับรถใหญ่ พอ
อยู่กับแมคโครห้าปี ขับรถใหญ่เป็น
ขับรถใหญ่แล้วก็ไปเข่าลุ่ม นอน
ขับรถย้ายกับขับรถย้ายจริงๆ แผนกขับรถย้าย
ที่ไปเด็กก็ไม่หวานปลา ก่อนนะ ก่อนไปพูดเดี๋ยวตอน
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook เสี่ยจอมแม็คโครสายเขียวนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube เสี่ยจอมแม็คโครสายเขียวด้วยนะคะ ทีมงานเสี่ยจอมแม็คโครสายเขียวพร้อมยินดีรับใช้ บริการทุกท่านนะคะ ขออันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ Kobe SK สองร้อย Super XM รุ่นแปดนะคะ คันของพี่ช้าง โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ